เรามาเที่ยวนะคะ เราก็ควรจะตั้งงบประมาณสำหรับกินเที่ยวนะคะ แล้วก็ช่วยคนซื้อของด้วยนะคะ เพื่อส่งเสริมอาชีพนะคะ เพื่อให้คนเขาเนี่ยมีรายได้อยู่ต่อไป มนุษย์เราเนี่ยเกิดมา มันมีพันธุ์มนุษย์ที่ mutation กันไง เพราะฉะนั้นความเก่งความฉลาดจะแตกต่างกันนะคะ เนื่องจาก เรามาจาก ดึกดำบรรพ์แล้วเราก็กลายพันธุ์กลายพันธุ์แล้วกลุ่มมนุษย์โฮโมซาเปียนด้วยกันนะคะก็มียีนที่กลายพันธุ์แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์เราอะค่ะอยู่ร่วมกันได้ ก็เพราะว่าเรามีการแชร์กันนะคะ มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีการช่วยเหลือกัน คนเก่ง คนฉลาด คนรวย ก็ ช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า นี่คือการดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ของเราให้คงอยู่ต่อไปนะคะเนี่ยมาเที่ยวสะพานมอญก็ช่วยเขาซื้อผ้าถุงไม่ได้ใส่เองหรอกค่ะ แต่ว่าเห็นว่าราคาประมาณ 80 บาทอย่างเงี้ยเรามี พอไหวก็เหมือนเราทำทานเนาะ แล้วก็เห็นเขาแบกมาทั้งสุดสะพานก็ไม่มีใครซื้อไง เราก็เลยช่วยเขาซื้อ แล้วช่วยเขาซื้อขนมอีกกระป๋องหนึ่งขนม15 บาทผ้าถุง 80 บาทรวมแล้วก็ 95 ก็ให้เขาไป100นะคะ แล้วเขาก็ไม่มีที่ทอนเงินด้วยเพราะเป็นแบงค์500อะค่ะ ก็ไปช่วยเขาหาแลก เนาะก็สงสารเขาอะคนเรามันแบบบางที โอกาสเนาะโอกาสของคนเรามันไม่เท่ากันนะคะ ก็ การแชร์กันการช่วยกันเนี่ยมันจะทำให้เผ่าพันธุ์ของมนุษย์เราอยู่ได้นะคะ คือถ้าสมมติว่าเราอะอยู่ได้แต่คนส่วนใหญ่อยู่ไม่ได้ วันหนึ่งเขาก็จะมาทำร้ายเรานะคะแล้วก็ถ้าปัญญาคนมันไม่เท่ากันอ่ะ เขาก็อาจจะใช้กำลังหรือใช้ความสามารถเท่าที่เขามีอ่ะ มาทำร้ายกันเพื่อความอยู่รอดสุดท้ายมนุษย์เราต้องการความอยู่รอดด้วยกันทั้งนั้นนะคะดังนั้นนะคะ เมื่อเราอยู่ได้เราก็ควรจะแบ่งปันนะคะแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นเขาให้อยู่ได้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ อาชญากรหรือ คนร้ายในโลกนี้ลดลงได้นะคะ การโชว์ความดีนะคะดีกว่าการโชว์ความเลวค่ะ